ขอแนะนำนิดนึงนะครับผมธีรศักดิ์ชูเชิดนะครับหรือเจมส์นะครับก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการของแผนกส่งเสริมการขายของบริษัทแอ็กโกรประเทศไทยนะครับหน้านี้นะครับมันเป็นทฤษฎีที่บอกถึงวงจรการเข้าทำลายของเชื้อโรคตรงที่ pointer ที่ผมชี้ตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านบนตรงนี้นะครับที่มีอยู่ทั้งหมด5ช่องนะครับจะเป็นระยะวงจรของการเข้าทำลายของโรคพืชสำหรับช่องแรกคอลัมน์แรกนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของตั้งแต่เชื้อราที่มันงอกออกมาแล้วมันเคลื่อนย้ายหรือปลิวมากับลมหรือมากับน้ำเนี่ยแล้วก็เคลื่อนย้ายมาสัมผัสกับที่ใบพืชหรือส่วนต่างๆของพืชนะครับคอลัมน์ที่2เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของขั้นตอนที่สปอร์ของเชื้อราเนี่ยเข้าสู่เซลล์พืชนะครับก็คือการแทงทะลุผ่านเนื้อเยื่อเซลล์พืชนะครับ ส่วนขั้นตอนที่3เนี่ยจะเป็นการสร้างเส้นใยนะครับหรือไมเซลล่านะครับแทงทะลุเข้าไปอยู่ในเซลล์พืชส่วนขั้นตอนที่4เป็นขั้นตอนก่อนการที่จะผลิตสปอร์ออกมาเป็นขั้นตอนเหมือนกับการเตรียมการที่จะสร้างสปอร์และสุดท้ายก็คือการสร้างสปอร์นะครับวงจรในการเข้าทำลายของโรคพืชเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันหมดประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ก็มาดูตรง pointer ที่ผมชี้ไปนะครับผมมีไฮไลท์ไว้ให้นะครับก็คือส่วนที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมสีทึบนี่นะครับตรงนี้จะเป็นระบุว่าไม่ได้ผลในการป้องกันหรือกำจัดหมายความว่าไงหมายความว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของยาอย่างตัวแรกก็จะเป็นคลอโรทาโลนิลนะครับถ้าเป็นส่วนสีน้ำเงินเข้มๆออกดำเนี่ยครับคือมันไม่สามารถกำจัดวงจรใดส่วนใดส่วนหนึ่งของเชื้อราได้เลยนะครับยกเว้นส่วนที่เป็นสีส้มนะครับซึ่งป้องกันหรือกำจัดได้ ตัวยาเนี่ยเขาก็มีการทำออกมาทั้งหมด3ตัวนะครับในการทดสอบนี้นะครับก็เป็นตัวแรกคือคลอโรทาโลนิลนะครับคลอโรทาโลนิลเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มยาที่มีฤทธิ์สัมผัส คลอโรทาโลนิลเนี่ยนอกจากเป็นตัวแทนของยาสัมผัสบ่งบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่ากลไกการออกฤทธิ์ของกลุ่มยาพวกนี้คือออกฤทธิ์หลายทางหรือหลายจุดหรือหลายตำแหน่งเขาไม่ได้ออกฤทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ออกฤทธิ์หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคลอโรทาโลนิลเป็นตัวแทนของยากลุ่มนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับสมัยก่อนที่ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆครั้งแรกๆเนี่ยผมก็เข้าใจว่าคลอโรทาโลนิลเป็นยาดูดซึม ตัวที่2ที่ถัดมาก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มยากลุ่ม11คือกลุ่มที่เป็นสารประกอบสโตรบิลิน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแทนของสารกลุ่ม3ก็คือไตเอโซยากลุ่ม11กับยากลุ่ม3ถือว่าเป็นยาที่ณวันนี้นะครับเขาว่ากันว่าดีที่สุดแล้วนะครับในบรรดายาที่มีทั้งหมดสมัยก่อนเนี่ยยากลุ่ม11ก็มีไม่กี่ตัวครับมี 4-5 ตัวปัจจุบันก็ขยับมาเป็น10กว่าตัวแล้วก็อาจจะมีแตกกลุ่มย่อยจากคำว่าสโตบิลินออกไปอีกตามโครงสร้างของเคมีนะครับ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้เป็นยาที่ใหม่ที่สุดณวันนี้นะครับใหม่ที่สุดณวันนี้แล้วค่อนข้างจะเป็นยาที่ต้องใช้คำว่า broad spectrum broad spectrum ถ้าแปลเป็นไทยนะครับแปลเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือ ครอบจักรวาล เพราะฉะนั้นใน ตารางนี้3แถวแรกนะครับก็จะเป็นคลอโรทาโลนิลสโตบูริลินแล้วก็ไตเอโซนะครับคลอโรทาโลนิลกลุ่มนี้ที่เป็นตัวแทนที่ผมบอกว่าเป็นยาสัมผัสเนี่ยตัวอื่นก็เช่นแมนโคเซปโพพิเนปกลุ่มสารประกอบ copper ต่างๆหรือทองแดงเนี้ยใช่ทั้งหมดนะครับหรือรวมไปถึงกำมะถันด้วยนะครับสโตบูริลินมีอะไรบ้างนะครับสโตบูริลินก็จะมีจำพวกอะซ็อกซิสโตบินไพลาโคสโตบินพวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม11ทั้งหมดแล้วก็ไตเอโซสังเกตง่ายๆครับยาตัวไหนที่ลงท้ายด้วยโซนโซนโซโซนะครับส่วนใหญ่มักจะอยู่ในกลุ่มไตเอโซเช่นโปรปิโคนาโซนเฮกซะโคนาโซนไดฟิโคนาโซนประมาณนี้นะครับ ส่วนแถวสุดท้ายแถวล่างสุดนะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า premix นะครับ premix คืออะไร premix คือการเอายา3ตัวนี้ มาผสมรวมอยู่ด้วยกัน ใน1ขวดนะครับมียา3กลุ่มนี้อยู่ในขวดเดียวกัน ข้อเสียของการทำยา3ตัวอยู่ในขวดเดียวกันคืออะไรครับ เปอร์เซ็นต์ยามันจะต่ำยกตัวอย่างนะครับถ้าสโตบริลินก็คืออย่างตัวอะซ็อกซิสโตบินอย่างเงี้ยของที่บริษัทนะครับ ถ้าเป็นอะซ็อกซี่เดียวเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ 25% แต่พอมาผสมกับตัวไดฟิโนโคนาโซนเปอร์เซ็นต์มันลดลงเหลือ20ละ พอเอามารวมกัน3ตัวเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่แค่ 7-8% นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เปอร์เซ็นต์ยาสูงๆแล้วอยู่ๆเอามาลดเปอร์เซ็นต์ยาลงเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของ อัตราการใช้มันก็ต้องสูงมากขึ้นนะครับเพราะว่าอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าแม้แต่ว่าคลอโรทาโลนิลสมมุตินะครับถ้าเป็นคลอโรทาโลนิล 50% จะเป็นสูตรผงหรือสูตรครีมนะครับถ้าอัตราแนะนำขั้นต้นที่สามารถใช้กำจัดเชื้อราได้อยู่ที่50 ซีซีน้ำ20 ลิตร ต่อให้บวกกับอะซ็อกซี่หรือไดฟิโนโคนาโซลแล้วคุณก็ยังจำเป็นต้องใช้คลอโรทาโลนิลในอัตรา50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเท่าเดิม ลดอัตราไม่ได้ถ้าลดอัตรากลไกการออกฤทธิ์ของเขามันไม่ทำงาน กับอีกวิธีการหนึ่งคือเราก็เอายา3ขวดนี้มาผสมในถังแล้วก็พ่นทีเดียวคือซื้อยาแยกมาแล้วก็มาผสมกันเอง mix กันเองแล้วก็พ่นนะครับ ทีนี้เราเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันมีทั้งหมด4แถว4แถวก็คือยาแต่ละชนิดแต่ละตัวนะครับแถวสุดท้ายก็จะเป็นการรวม3ยาเข้าด้วยกัน แล้วคอลัมน์ที่เป็น5คอลัมน์เราก็จะเห็นแล้วว่าวงจรชีวิตของ โรคพืชหรือเชื้อราเนี่ยที่เขาทำลายพืชมันมีอะไรบ้างถ้าเราสังเกตคลอโรทาโลนิลเนี่ยมันจะครอบคลุมหรือป้องกันเนี่ย ได้แค่ระยะแรกของเชื้อราที่เข้ามาสัมผัสพูดง่ายๆครับคลอโรทาโลนิลเป็นยาสัมผัสเวลาฉีดพ่นไปให้นึกถึงแป้งทาตัวนะครับสปอร์ที่ปลิวตกลงมาที่ใบเนี่ยตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะยับยั้งได้นะครับ ถัดมาถ้าเป็นสโตบริลินนะครับก็ยับยั้งตั้งแต่ ระยะสปอร์เคลื่อนย้ายเข้ามาสู่ใบพืชใหม่จนถึงระยะที่กึ่งเริ่มต้นของการสร้างเส้นใยของเชื้อรานะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาเป็นไตเอโซเนี่ยจะได้ในส่วนของกึ่งของช่วงที่เชื้อราเนี่ยเริ่มที่จะแทงทะลุผ่าน เซลล์พืชเข้าไปนะครับจนถึงระยะก่อนนะครับถึงก่อนที่จะเริ่มสร้างสปอร์นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่พอเอายา3ตัวนี้ครับมารวมกันแล้วใช้เป็น premix หรือว่าผสมแบบ3ตัวอยู่ในถังเดียวกันนะครับดูนะครับ ก็คือเขาสามารถป้องกันได้ตั้งแต่ระยะที่สปอร์เคลื่อนย้ายมาตกหรือสัมผัสที่ใบไปจนถึงก่อนเชื้อราสร้างสปอร์นะครับ เพราะฉะนั้น ยาทั้งหมดที่มีอยู่ณวันนี้นะครับถ้าเอา3ตัวนี้มารวมกันแล้วระยะเดียวที่ไม่สามารถป้องกันได้คือระยะเชื้อราสร้างสปอร์ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะรู้แล้วหลักการคร่าวๆแล้วว่าไอ้จริงๆการป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยให้ดีที่สุดคือใช้ยา3ตระกูลนี้ครับ1กลุ่มยาสัมผัส2กลุ่มยากลุ่ม11 3ก็คือกลุ่มยากลุ่มที่3นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด3ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอีกหลักการหนึ่งในการชะลอความต้านทานนะครับของโรคพืชคือการใช้ยาที่มีฤทธิ์ดูดซึมผสมกับสารที่มีฤทธิ์สัมผัสรวมกันแล้วพ่นมันจะป้องกันหรือชะลอไม่ได้บอกว่ามันจะทำให้เชื้อราเนี่ยไม่ดื้อนะครับแต่บอกว่าชะลอการดื้อได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในทางแมลงเองหรือว่าโรคพืชเองนะครับเขาใช้คำว่าชะลอหมดนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของมันก็คือว่าดื้อไหมดื้อ นะครับแต่ว่าชะลอให้มันช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยนะครับ ทีนี้วิธีการของเขาก็คือจะเอายาที่เป็นดูดซึมนะครับกลุ่ม11กับกลุ่ม3เนี่ยเป็นยาดูดซึมอยู่แล้วครับก็คือสโตโบริลินกับไตเอโซเป็นยาดูดซึมนะครับ ยาอีกตัวหนึ่งที่ผมมีตัวอย่างมาให้คือยากลุ่ม1นะครับตามที่ pointer ที่ผมชี้อยู่นะครับคาร์เบนาซิมนะครับกลุ่มนี้คือยากลุ่ม1ยากลุ่ม3เนี่ยก็จะเป็นยาอีก gen หนึ่งที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นยากลุ่ม11ที่เป็น gen ใหม่ๆที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับ ยากลุ่มรุ่นใหม่ๆย้อนหลังไปประมาณสัก10ปีที่ผ่านมานะครับจะเป็นยาที่ได้รับการพัฒนามาจากสารตั้งต้นที่เป็นจุลินทรีย์เป็นหลักยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม11อะซ็อกซิสโตบินอันนี้ก็ได้มาจากเชื้อเห็ดราชนิดหนึ่งนะครับที่เขาไปหาตามป่าที่อยู่ในดินนะครับแล้วก็เอามาพัฒนาต่อยอดแล้วได้เป็นสารกลไกที่ออกฤทธิ์แบบหนึ่งแล้วเขาก็สังเคราะห์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยารุ่นใหม่ๆถ้าถามจริงๆต้นตอมันคืออะไรต้นตอมันคือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งเหมือนกับตัวอะบาเมกตินนั่นแหละครับใช้จุลินทรีย์ในการที่จะสังเคราะห์ขึ้นมาเพียงแต่วิธีการสังเคราะห์มันสังเคราะห์ผ่านทางวิทยาศาสตร์เป็นสารเคมีนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ในโลกนี้มันมีคำว่าเคมีอยู่แค่2คำก็คือเคมีอินทรีย์กับเคมีอนินทรีย์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเคมีอินทรีย์คืออะไรเคมีอินทรีย์ก็คือมันย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับ ไอตัวที่ย่อยสลายช้าๆ30ปี50ปี100ปีกว่าจะย่อยสลายปัจจุบันเขาไม่เอามาขายแล้วครับเขารู้แล้วครับว่ามันย่อยสลายยากนะครับเขาก็เลิกไปแล้วซึ่งเมื่อก่อนผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าเรื่องของนกอินทรีที่อยู่ขั้วโลกเหนือได้รับสารพิษ DDT เข้าไปนะครับก็เป็นเคสที่ว่าทำไมเขายกเลิกใช้ DDT ซึ่ง DDT เนี่ยใช้เยอะมากนะครับปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนจาก DDT ที่ใช้ฉีดยุงมาเป็นยากลุ่ม 3A 3A ก็คือพวกไซเปอร์เมทรินแลมด้าเดลต้าแกมมาประมาณนี้ที่มันลงท้ายด้วยทินทินทั้งหลายนะครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือพวกเพอร์เมทริน เดี๋ยวกลับมาเรื่องของเรานะครับก็ ผมมีไฮไลท์ตัวแดงไว้ให้ดูดซึมผ่านราก เห็นไหมครับยากลุ่ม11เนี่ยดูดซึมผ่านราก ถามว่ามีตัวไหนบ้างที่ดูดซึมผ่านรากผมเหมารวมเอาว่า 4-5 ตัวที่มันอยู่ในกลุ่ม11เนี่ยดูดซึมผ่านรากทั้งหมดนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มสารเคมีกับอะซอกซิสโตรบินเพราะฉะนั้นคุณสมบัติหนึ่งของเขาก็คือน่าจะดูดซึมผ่านรากได้เพราะว่าตอนที่ผมไป search หาข้อมูลว่าอะซอกซิสโตรบินเนี่ยดูดซึมยังไงดูดซึมด้วยกลไกอะไรบ้างส่วนหนึ่งที่ได้มาคือเขาเรียกว่าดูดซึมผ่านราก เพราะฉะนั้นก็พออนุมานเอาได้ว่าไพลาโคก็น่าจะดูดซึมผ่านรากแต่ ถ้าชัวร์ๆก็ต้องไปเปิดข้อมูลอีกทีหนึ่งว่าดูดซึมผ่านรากจริงไหมแต่ตัวอะซอกซิสโตรบินเนี่ยมีในเอกสารว่ามันดูดซึมผ่านรากกลุ่ม3ผมให้มาประมาณ4ตัวก็ไดฟิโนโคนาโซนกับเฮกซะโคนาโซน2ตัวนี้เป็นที่บริษัทเราขายอยู่แล้วโปปิโคนาโซนบริษัทเราก็ขายครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงโปปิโคนาโซนกับทีบูโคนาโซนมีข้อจำกัดในการใช้กับพืชผักค่อนข้างสูงมากตัวไดฟิโนโคนาโซนบวกโปปิโคนาโซนใช้ดีมากกับนาข้าวนะครับฉีดปั๊บเนี่ยหนึ่งนอกจากใบข้าวสวยเขียวอะไรดีแล้วเนี่ยมันยังช่วยทำให้รวงข้าวครับมันเหลืองสม่ำเสมอแล้วเหลืองสวยมากอันนี้คือเอฟเฟกต์หนึ่งของยากลุ่มนี้นะครับก็คือช่วยในเรื่องของการเพิ่มสีนะครับถ้าเป็นใบก็ใบเขียวใบมันแต่ในขณะที่มันเพิ่มเนี่ย บางพืชมันกลับกลายเป็นพิษใช้คำว่าเป็นพิษแล้วกันพอเอาโปปิโคนาโซนไปฉีดใบพืชที่เป็นพวกพืชผักสิ่งที่เกิดขึ้นคือใบหนาและใบไม่ขยายใบจะใบแข็งกระด้าง หรือพูดง่ายๆคือพืชแสดงอาการ stunt โปปิโคนาโซนกับทีบลูโคนาโซนเนี่ยพืชแสดงอาการ stunt ค่อนข้างรุนแรงตัวไดฟิบวกโปปิของบริษัทเราเดี๋ยวสไลด์ถัดไปผมจะมีข้อมูลการใช้ให้ว่าใช้แบบนี้นะและมันโอเคนะครับเฮกซะโคนาโซนเหมือนกัน ส่วนกลุ่ม M3 หรือ M03 ไม่ต้องแปลกใจนะครับสมัยก่อนเขาใช้คำว่า M3 ปัจจุบันเขาเติม0มาให้ก็จะเป็น M03 นะครับหรือกลุ่ม M0 อื่นๆเช่น 01 02 04 05 06 07 ขึ้นต้นด้วย M เมื่อไหร่หมายความว่า เป็นยาสัมผัสแล้วก็กลไกการออกฤทธิ์คือ multiple ก็คือหลายจุดหลายทางนะครับไอ้ตรงนี้แหละที่มันออกฤทธิ์หลายทางมันทำให้ลดหรือชะลอการต้านทานหรือดื้อยาของพืชได้ หน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการสลับกลุ่มสารเป็นโปรแกรมการพ่นเพื่อชะลอความต้านทานของโรคพืชนะครับ ทีนี้สไลด์นี้ผมก็จะให้ดูว่าตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกก็คือตั้งแต่ย้ายกล้าไปครับจนถึงพืชเริ่มออกดอกติดผลจนถึงสิ้นสุดการเก็บเกี่ยว ถ้าเป็นการพ่นยาป้องกันกำจัดโรคพืช มีไอเดียหรือมีวิธียังไงบ้างที่จะใช้ช่วงแรกผมก็คิดว่ากลุ่ม3นะครับกลุ่ม3ก็คือตัว a c v i l นะครับคือเฮกซาโคนาโซนบวกกลุ่ม1กลุ่ม1ก็คือ a c b n F บวกกับมาเฟอร์หรือเดซี่พอเลยระยะเริ่มต้นหรือพืชตั้งตัวได้เนี่ยพอใกล้ๆที่จะเริ่ม ก่อนที่จะสร้างดอกสร้างอะไรเนี่ยผมก็ขยับมาเป็นกลุ่ม11บวก3ก็คือสโตดี้นะครับบวกกับมาเฟอร์หรือเดซี่เหมือนกันนะครับพอมาช่วงท้ายๆนะครับก็จะมีการใช้สารเดี่ยวก็คือกลุ่ม11ตัวเดียวคือการันบวกกับอานิลินมันเก่งเกี่ยวกับราชั้นต่ำกลุ่ม27หรือตัวไซม็อกซานินจะเก่งตรงนี้นะครับแต่ตัวอานิลินเนี่ยเขาจะบวกยา2ตัวคือไซม็อกซานินบวกกับแมนโคเซปอันนี้เป็นไอเดียแรกนะครับ มาดูไอเดียที่2อย่างโปรแกรมนี้ผมก็จะใช้ตัว a c v i l นะครับคือยากลุ่ม3บวกมาเฟอร์หรือเดซี่ถัดมานะครับจะออกดอกปุ๊บผมก็จะมาใช้เป็นกลุ่ม11บวก3คือสโตดี้บวกกับยาที่เป็นกลุ่มสัมผัสเหมือนเดิมนะครับ มาเฟอร์หรือเดซี่หรือข้ามกลุ่มไปเลยกลุ่ม14โบแทนก็คือสารไดคอแลนโบแทนเนี่ยมันเป็นยาสัมผัสซึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยเข้าใจว่าเป็นยาดูดซึมพอมาเช็คข้อมูลเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นยาสัมผัสนะแต่ข้อดีของโบแทนคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าเราเคยใช้ยาอิทิไดอะโซนบวกควินโทซีนเพื่อป้องกันกำจัดโรค damping off เน่าคอดินอะไรพวกนี้นะครับ บอกเลยครับ มันคือยาที่ออกฤทธิ์เหมือนกับโบแทนนะครับตอนสักประมาณ4ปีก่อนผมก็เคยไปใช้โบแทนกับโรคเหี่ยวเขียวในพริกที่เกิดจากเชื้อราสเคอโรเทียมนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับฉีดประมาณครั้งหนึ่งตาประมาณ15กรัมน้ำ20ลิตรพ่นไปในหลุมปลูกของเขาเลยชุ่มๆเลยครับรักษาได้พอเป็นช่วงท้ายๆของรุ่นการปลูกคือเริ่มให้ผลผลิตแล้วช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่พืชจะมีใบเก่า นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราปลูกพืชไปมันจะมีใบเก่ากับใบใหม่นะครับผมไม่ใช่คำว่าใบแก่นะครับ ใบเก่าก็คือใบที่เกิดมาก่อนแก่ก่อนและอยู่ล่างสุดซึ่งพวกนี้จะอ่อนแอต่อโรคต่างๆได้ง่ายกว่าตัวอื่นเพราะอะไรครับ ใบที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย ใบชุดนี้เขาจะมีสารที่เรียกว่าไฟโตอะเล็กซิน ซึ่งก็คือภูมิต้านทานของเขาแหละเอาไว้กำจัดเชื้อราได้ภายในตัวเขาแต่พอใบเก่าเขาจะผลิตสารตรงนี้ได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้โรคพืชเข้าทำลายได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มโรคที่เป็นพวกราน้ำค้างทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นพอมาเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยให้แนะนำใช้ว่าเป็นตัวสโตดี้บวกอานิลีนอานิลีน ก็คือจะมีตัวไซม็อกซานินนะครับได้ราชั้นต่ำกลุ่มพวกที่เป็นราน้ำค้างราที่เกิดจากโรคทางดินนะครับแล้วก็กลุ่ม11บวก3สโตดี้นะครับก็เป็นยาที่ดีที่สุดในวันนี้แล้ว นะครับซึ่งสมัยก่อนกลุ่ม11นะครับ ทุกคนบอกว่ามันได้เฉพาะราชั้นสูง ราชั้นต่ำใช้ไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้ยากลุ่ม 11 รักษาโรคไฟทอปธาร่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบไหม้มันฝรั่งโรคใบไหม้มะเขือเทศอันเนี้ยใช้ตั้งแต่ตอนสมัยยังทำงานเป็นเซลล์ละตอนที่ได้อะซ็อกซี่เดี่ยวมาขายครั้งแรกนะครับ พอมาทำเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนผมก็เอาตัวนี้แหละครับไปรักษาโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธาร่าแล้วก็ฟิวซาเรียมของทุเรียนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น ใช้สารที่มีกลไกการออกฤทธิ์หรือว่ามีคุณสมบัติในการกำจัดโรคค่อนข้างกว้างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันเป็น broad spectrum ราชั้นสูงก็ได้ราชั้นต่ำก็ได้นะครับเอามารวมกับยาที่เป็นยาราชั้นต่ำโดยเฉพาะอย่างกลุ่ม 27 แล้วก็บวกกลุ่ม M03 หรือ M3 พวกแมนโคเซปเพื่อ ป้องกันการดื้อยาหรือชะลอการดื้อยา ตัวอย่างที่ 3 ผมมองว่าตัวอย่างนี้ work ที่สุดละ แต่ต้นทุนของเกษตรกรก็แพงที่สุดละเพราะ ว่าอันนี้ผมมองว่าเราใช้ยาที่ดีที่สุดณวันนี้จัดการตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมแนะนำให้เกษตรกรเริ่มต้นปลูกมาปั๊บใช้สโตดี้เลยครับ11+3 เอามาบวกกับพวกมาเฟอร์เดซี่หรือว่าเป็นโบแทนก็ได้แต่สิ่งที่ผมบวกประจำคือมาเฟอร์ก็คือแมนโคเซปแต่มีข้อแม้นิดนึง ถ้ามีไรแดงเข้าทำลาย ตัดมาเฟอร์ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะมันมีข้อมูลงานวิชาการบอกมาว่าแมนโคเซปมันกระตุ้นการวางไข่ของไรแดงก็อาจจะขยับมาเป็นตัวโบแทนได้แต่ถ้าไม่มีการระบาดสามารถใช้ได้ครับเพราะว่ามาเฟอร์หรือเดซี่ก็เป็นยาที่ราคาค่อนข้างถูกแต่อัตราการใช้ก็สูงผิดกับโบแทนนะครับอัตราการใช้ต่ำอยู่ที่ประมาณ10กรัม15กรัมเท่านั้นนะครับ ถัดมาอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่พืชตั้งตัวได้แล้วนะครับถ้าเป็นอย่างมะเขือเทศก็ก่อนระยะที่เขาจะออกดอกติดผลนะครับก็จะขยับมายามาเป็นกลุ่ม3ละบวก24นะครับกลุ่ม3ก็คือ แอควิลคือเฮกซาโคนาโซนบวกกับแอ็กซ่าแอ็กซ่านี่คือตัวคาสุกะไมซิน ซึ่งเป็นยาสำหรับแบคทีเรียโดยเฉพาะ แต่มีข้อแม้อย่างนี้ครับแอควิลบวกแอ็กซ่าแอ็กซ่าเนี่ยโดยอัตราการใช้ของเขาอัตราแนะนำขั้นต้นเนี่ยเขาสูงอยู่แล้ว อัตราของแอ็กซ่าเนี่ยอัตราขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-80 เลยต่อน้ำ20 ลิตรส่วนแอควิลปกติอัตราแนะนำอยู่ประมาณสัก 20-30 นะครับแต่ถ้าเป็นพืชระยะที่ใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งใกล้จะถึงช่วงออกดอกแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มอัตราของแอควิลไปได้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าผมได้อัตราของแอควิลมาแบบฟลุกๆตอนนั้นเนี่ยบริษัทเราไม่มียาที่เกี่ยวกับแบคทีเรียขายเลย copper ไม่มีขายคาซูกะไมซินหรือแอ็กซ่าไม่มีขายนะครับเรามีแต่ยาเชื้อราอย่างเดียว ตอนนั้นผมได้โจทย์จากเกษตรกรขึ้นไปในแปลงไปดูกับเขาเนี่ย ปัญหาของเขาก็คือว่ากะหล่ำเป็นโรคเน่าเละที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ดอย 3-4 ลูกเนี่ย เป็นหมดเลยเน่าเละเป็นเหมือนกันหมดเลย แปลงของเขาเนี่ยเพิ่งปลูกใหม่กะหล่ำเพิ่งก่อนถึงระยะที่จะเริ่มแตกใบเยอะๆแล้วก็จะเริ่มเข้าหัว ระยะนั้นมันก็จะอายุประมาณสัก 20-25 วันนะครับ แล้วก็รอบแปลงเขาเป็นโรคแบคทีเรียหมดละ ผมก็บอกว่า พี่ผมไม่มียาแบคทีเรียนะแต่ผมมีแอควิลอยู่ แบคทีเรียเนี่ย พวกกลุ่มเน่าเละเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ๆเข้าทำลายพืชได้ทันที เป็น secondary ก็คือเชื้อซ้ำ 1. กระหล่ำต้องมีแผลก่อน 2. โดนโรคอื่นๆเข้าทำลายก่อน หรือมีแมลงเข้าทำลายก่อน แล้วเชื้อ secondary คือเชื้อแบคทีเรียโรคเน่าเละของกระหล่ำเนี่ยค่อยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าเอางี้พี่เอาแอควิลฉีดก่อนเลยพี่ระยะนี้แหละแต่ขออัตราที่50 ซีซีน้ำ20 ลิตร ปรากฏว่ากะหล่ำชุดนี้ใบสวยมากเขียวสวยและไม่เป็นโรคเน่าเละครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นระยะนี้ลองขยับถ้าเป็นมะเขือเทศนะครับลองขยับอัตราแอควิลขึ้นมาสัก40 ซีซีดูไหมนะครับถ้าเป็นพริกก็อาจจะได้ถึง50แต่ถ้าแตงกวาอาจจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง30-40แต่30อาจจะไม่เห็นอะไรมากแต่ต้องลอง40ทีนี้วิธีการลองยังไงดีเพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยทดลองกับตระกูลแตงแต่มะเขือเทศเคยลองละ40 ซีซีไม่มีปัญหา แต่สำหรับแตงกวาถ้าเราไม่มั่นใจ ว่าเอ๊ะอัตรานี้มันจะใช้ได้หรือเปล่าซึ่ง สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้กับยาตัวอื่นหรือการผสมยาตัวอื่นที่ว่าเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยยา2ตัวนี้บวกกันแล้วมันจะเป็นพิษกับพืชหรือเปล่า เทสง่ายๆเลยครับก็ใส่ฟอกกี้ฉีดแค่ประมาณ 4-5 ใบใบอ่อน 3-4 วันรู้เรื่องครับ ดูอาการเปลี่ยนแปลงวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4ดูเลยครับ ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็โอเคผ่าน เพราะล่าสุดเนี่ยผมก็ test ตัวเอเจนต้า test ในก้ามะละกออยากดูว่าอัตราเท่าไหร่ ก้ามะละกอถึงแสดงอาการใบไหม้ปรากฏว่าใบไหม้ที่อัตรา80 ซีซี นะครับ80 ซีซีน้ำ20 ลิตร พอมาเป็นระยะท้ายๆนะให้ผลผลิตแล้วเนี่ยก็จะมาใช้สโตดี้บวกแอ็กซ่าอีกทีหนึ่งนะครับแอ็กซ่าก็อย่างที่บอกครับมันเป็นยาแบคทีเรียนะครับ แล้วก็เอามาบวกกลุ่ม27บวก M03 ก็คืออะนิลีนนะครับก็ใช้ยาค่อนข้างหลายตัวนะครับ ตัวอย่าง3นี่นะครับ เป็นกรณีที่ถ้าสมมุติว่าในแปลงนั้นๆมีการระบาดของโรครุนแรง หรือ เป็นช่วงฤดูฝนมรสุมฝนตกชุกความชื้นสัมผัสในอากาศสูงหรือช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับที่ความชื้นในช่วงเช้าๆมันสูงกลางวันแดดร้อนจัด ตอนเช้ามาเย็นๆนะครับน้ำค้างลงเพราะฉะนั้นพืชเขาสะท้านร้อนสะท้านหนาว สูตรเนี้ยตัวอย่าง3ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ ช่วงก่อนก็มีกลุ่มผู้ที่ปลูกแตงแคนตาลูปแตงเมลอนนะครับอยู่แถวสระแก้วสอบถามมาผมก็ใช้สูตรนี้แหละนะครับแนะนำเข้าไป มะเขือเทศพริกก็ใช้ได้ มะเขือเทศนะครับช่วง60กว่าวันขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้กลุ่มสโตดี้11+3 ได้ไหมได้มีอีกตัวหนึ่งก็คือชื่อแอ็กโซนแอ็กโซนคือไดฟิโนโคนาโซนบวกกับโปปิโคนาโซน อาจจะเอามาใช้สักครั้งหรือ2ครั้งนะครับเอามาสลับกับกลุ่มเนี่ย11+3 นะครับก็คือสโตดี้ได้สลับยังไง เช่นฉีดสโตดี้ไปสัก2รอบแล้วก็ใช้แอ็กโซนสักรอบหนึ่งสิ่งที่จะได้กลับมาก็คือ 1. ใบมะเขือเทศหนาใหญ่ นะครับแล้วก็แข็งแรงมากโรคไม่ค่อยลงฉีดปุ๊บโรคหยุดพวกโรคตระกูลใบจุดทั้งหลายไม่ว่าจุดเล็กจุดใหญ่หยุดทั้งหมดนะครับ 2. จากเดิมเนี่ยที่เกษตรกรปลูกไปเนี่ยประมาณสัก90กว่าวันต้นโทรมละ มันสามารถทำให้ต้นแข็งแรงและยืนต่อไปได้ประมาณ100กว่าวัน นะนี่คือข้อดีของตัวแอ็กโซนเลยครับ นะครับ แต่อัตราการใช้อย่าใช้สูงรู้สึกผมจะมีระบุอัตราไว้ให้นะครับแล้วก็มีข้อแม้ว่าถ้าเป็นตัวแอ็กโซนก็คือไดฟีโนโคนาโซนบวกโปปิโคนาโซนเวลาจะไปใช้กับมะเขือเทศต้องมะเขือเทศเริ่มติดผลไปแล้วเท่านั้นผลต้องเริ่มขยายระดับหนึ่งแล้วเท่านั้นแล้วอัตราใช้ห้ามเกิน10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ใช้มากกว่านี้ได้ไหมได้ครับ แต่ มีโอกาสที่ มะเขือเทศจะสตันเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ยาตัวนี้ต้องแนะนำหรือย้ำกับเกษตรกรของเราเลยว่า10 ซีซีจริงๆนะ และคำว่า10 ซีซีจริงๆนะ เราอย่าไปอนุมานเอานะครับเพราะยาบางตัวเนี่ยพอเกินอัตราแล้วมันเพี้ยนจริงๆอย่าไปอนุมานเอาเช่น1ช้อนแกงมันเท่ากับ10 ซีซีไม่ต้องลองเช็คก่อนครับว่าไอ้1ช้อนแกงเนี่ยมัน10 ซีซีจริงหรือเปล่า ช้อนของแต่ละคนมันก็ขนาดไม่เท่ากันบางคนช้อน ก้นลึกบางคนช้อนก้นแบ บางคนใช้ช้อนกลางบางคนใช้ช้อนยาว หรือแม้แต่ ไอ้ช้อนที่ เวลาเราไปซื้อยาแล้วเขาแถมมาช้อนกรวย เอาไว้ตวงยา มัน10 ซีซีจริงๆเหรอ เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเพิ่งไปฉีดแปลงนาข้าวนะครับไปทำงานวิจัยนาข้าวเกี่ยวกับหนอนห่อใบข้าว ช้อนตวงผมก็ไปขอซื้อมาจากร้านค้าเขียนว่า15 ml ก็คือ15 cc ผมก็คิดว่าเนี่ยแหละ15 cc ปรากฏว่าแค่10 cc ครับมันไม่ใช่15 cc เพราะฉะนั้นเมคให้ชัวร์ก่อนว่าอุปกรณ์ตวงของเราอะ10 cc จริงนะ5 cc จริงนะ